สวัสดีครับ ข่าวหน้าข่าวนะครับ ผมโทนกสิพลนะครับ พบกัน ทุกวันนะครับ วันนี้ก็อีกเช่นเคยครับนะครับ ยังอยู่ในช่วงของข่าวกีฬานะครับ ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนนะครับ มี 4 คู่ด้วยกันนะฮะสำหรับคู่แรกนะครับ ทางด้านเวสต์แฮมนะครับ เสมอแอสตันวิลล่าครับ1-1นะฮะแล้วก็ฟูแล่มนะครับ พ่ายให้กับอาร์เซนอลครับ0-3นะครับอาร์เซนอลนั้นยังคงเป็นที่ 1 ในตารางครับ บุกอัดฟูแล่มยับเยินเลยทีเดียวนะครับนิวคาสเซิลนะครับเอาชนะวูล์ฟแฮมป์ตันไปได้2-1นะครับผมแล้วก็อีกคู่หนึ่งนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เจอกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับ เล่นในบ้านตัวเองเลยนะครับ <laughs> เล่นในบ้านตัวเองนะแมนยูนะครับ ทีมเก่งของใครหลายๆคนนะครับ แมนยูนะฮะก็ เสมอ เซาท์แฮมป์ตันนะครับ0-0นะครับ ก็ จบข่าวเท่านี้นะครับสำหรับข่าวกีฬาวันนี้นะครับฝากไว้ด้วยครับ ข่าวหน้าข่าวผมโทนกันผลนะครับ ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ